ครับผมขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของเสี่ยถมดินนะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมพรุ่งนี้วันที่สองก็จะเป็นวันโชควันลาภนะครับเนาะวันนี้เรามาที่หน้างานของเสี่ยถมดินนะครับผมเพื่อมารับชมรับฟังแนวทางโค้งสุดท้ายตัวเลขปลดหนี้นะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเสี่ยก็รับเหมาถมที่อยู่บริเวณอุดรนะครับวันนี้เรามาที่บ้านสามพร้าวนะครับผมเสี่ยถมที่สองไร่นะฮะสองไร่นะครับผมครับเราจะเข้าไปข้างในนะครับผมนะครับเสี่ยกำลังยืนอยู่นู่นแหละครับ เข้าไปสอบถามแนวทางของเสี่ยนะครับว่าเสี่ยมีแนวทางแบบไหนโค้งสุดท้ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับไปเดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า
ดอกพอดีเห็นบ่สัมภาษณ์ปั๊บก็คึมเลย
วันนี้เสี่ยลุยงานเองนะครับเนาะ
ลุยงานเองได้บ่ค่ะมื้อนี้
ครับ ลูกน้องไปทหารมื้อนี้มื้อนี้มื้อนี่
ใกล้ๆอืม
ครับ
ลูกน้องบ่ว่างลูกพี่เฮ็ดเองก็ได้
ครับ มันสิแล้ว
ขับเป็นอยู่ไหมเราว่าสิ
มันสิแล้วแล้ว
<laughs>
ถม
บัดนี้ เอ้า
คือแดดดีแท้
ถมจักไร่ค่ะนี่
มันคือแดดจ้ะพี่น้อง
ไม่เป็นไร
สองไร่กว่าครับ
สองไร่กว่าบ่เป็นไรว่าติ อั่น
อืม
ครับ
เสียแล้วเลาสิร้อน
ว่าเป็นหยังครับเพราะว่าผม
แม่นบ่
ตากแดดทุกมื้ออยู่แล้ว
ค่ะ
นำหามื้อนี้หลายมื้อแล้วพี่น้องเพิ่นบ่ว่างครับพี่น้อง
ลุยขนาด
เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ
ครับ
ก็พอดีมื้อนี้มาโทรหาเพิ่นแล้วก็มาพ้อเพิ่นอยู่หน้างานพอดีพี่น้อง
ครับ
ก็เลยสิสัมภาษณ์เพิ่นตัวเลขเรื่องแนวตัวเลขและแนวทาง ว่าจั่งใดเบิกทรัพย์
ค่ะ ค่ะ ก็มาย้ำโค้งสุดท้ายล่ะค่ะมื้อนี้
เอฟ ซี โทรตรงมากอะหลายคน
โอ
โทรหลายบ่ครับ
ห้ลายครับ
ครับ
ดังทั่วประเทศ ดังทั่วโลก
<laughs> บ่ล่ะ
<laughs>
โอ้หลายหม่องหลายหลายบ่อนจักจังหวัดใดแด่ว่ามันสิครบทุกจังหวัดแล้ว
ครับผม
ครับ
โอ้มาทุกจังหวัดเลยค่ะ
ครับ
อือใคร
มัน
โค้งสุดท้ายนำหาโค้งสุดท้ายกัน
ก็เพิ่นเพิ่นขอตามความฝันนำว่าซั่น
โอ้ครับ
โอ้ฝันว่าจั่งใดคะนี่
เพิ่นว่า ก็นั่นล่ะครับฝันก็คือ
ได้ยินเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียคือจังว่าไปจับกบอยู่ไส
ฝันว่าไปจับกบ
โอ
ได้กบบักหลาย้ ซั่น
โอ
ครับ
้
อืม
ได้ได้ฝันฝันแขนๆเลยมื้อใกล้มื้อใกล้เว้นพี่น้องมื้อบ้านมื้อก่อนนี่ไปพ้อเลยว่าฝันแล้วเด้ฝันจับกบซั่นแล้วว่า
ครับผม จับกบปกติจับกบก็เจ็ดเก้าอย่างเดียวแหล้ว มันรู้สึกกับกับเลข
โอ้
เออ
โอ้เจ็ด
เก้า
เจ้าของเนาะ
เก้า
อืม
เพราะว่าตัวเลขของเพิ่นมันมีเนาะหกเก้าเจ็ด
ครับ
ครับ
หกเก้าเจ็ด
เก้าห้าก็แม่นเดะจับกบ
เก้าห้าก็แม่นเด้
ครับ
อืม เฮียก็ปล่อยมาอยู่
ห้าเก้า
ครับ
เนาะ ที่แรกเก้าห้าห้าเก้า
ครับซื้อไว้ก็ไปรอเบิ่งมื้อวานนี่หรือไอ้พวกลอตเตอรี่แล่นเข้ามานี่ก็บ่มีละเลขตัวนี้
โอ
หาบ่ได้แล้ว
้
หาบ่ได้แล้วเพราะว่ามันมื้ออื่นก็ออกแล้วเนาะ
ครับ
ครับ
อ่า
มื้ออื่นเลขออกแล้วค่ะ
มื้ออื่นเลขออกมื้อนี้โค้งสุดท้าย เอฟ ซี เบิดทุกคนก็ผู้ใดติดตามอยู่ก็นั่นแหละครับเลขตัวเก่าแล้วครับ
บ่เปลี่ยน
ไม่
บ่เปลี่ยนครับ
อืม
เปลี่ยนแปลง
ตัวเดิม
ตัวเดิม
หนักมาตัวใดค่ะเสี่ยหนักตัวใด
ผมมักหาเก้าครับ
ห้าเก้า โอ
แต่ว่า
้
ฝันคง
แต่ว่าบางหกเก้าเจ็ดผมนี่ผมก็มักคือกัน
เอาง่ายๆว่าเน้นเก้าเจ็ดกับหาเก้า
เก้าเก้าหาครับ
อืม ตัวมักเน้นนะคะ
เห็นสองตัวนั่นคือตัวเลขฝันครับ
เลขฝัน
เลขฝันของผมแล้วขั้นผมฝันแล้วผมก็อ่าบ่ได้ฝันซ้ำฝันซากอีกนะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันบ่ได้เกี่ยวกับตัวเลขเลย
ครับผม
ครับ
ฝันเห็นแต่ว่าจับกบ
ฝันว่าจับกบเลย
อืม
มันก็ได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
จับกบก็ได้ละห้าเก้าเก้าห้า
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ว่าถ่าถ่าโค้งสุดท้ายถ่าความฝัน
เก้าเจ็ด ค่ะ
นี่ละ
ของเสี่ย
<laughs> มืออื่นออกมืออื่นก็จะรู้กันแล้วเนาะ
เออ
ครับ
ผู้ใด
ค่ะ
ตามมากอะคันมันเข้าก็ถือว่าเฮ็ดเฮ็ดบุญนำกัน
ครับผม
อืม
อืมเอาไว้พ่อใน เอฟ ซี นะเฮีย
ให้ เอฟ ซี เบิดทุกคนนะครับเด้อที่ติดตามช่องเบิกทรัพย์นาคี
ค่ะ
อ่าจันแหล่พารวย
ครับ
นี่ครับให้โชคดี
ครับ
ให้โชคดีงวดวันที่สองพฤษภานี่แหละครับ
ครับ
ครับผม
มือมืออื่นนี่แหละ
ครับ ขอขอบคุณขอบคุณเสี่ยครับ
มืออื่นนี่ก็รู้แล้วเนาะ
เป็นแนวทาง ครับผม
ค่ะ ค่ะ ผู้ใดอยากรับเหมาถมดินนะคะ ขอเบอร์เสี่ยนำแหน่เด้อค่ะ
ครับ
โทรหาเสี่ยได้
เบอร์ก็
ผู้ใดสิเหมาถมดินเฮ็ดได้เบิดซุอย่างเนาะค่ะ
ครับนี่แหละก็ยังแปลงนี่ก็สิแล้วกำลังสิแล้วครับนี่
ครับ
ถมจักไร่ค่ะเสี่ยนี่
สองไร่กว่าๆครับ
โอ
สูงเมตรห้าสิบเซน้
อืม
เดี๋ยวลงให้ถ่ายคลิปนะพี่น้องเนาะ
ครับลง
เบอร์โทรเพิ่น
ลงเบอร์โทรก็ถ่ายคลิปไปเลย
ครับขอขอบคุณ
ครับ
เว้าเลยก็ได้เพราะว่าหนูไลฟ์สด
ขอบคุณเสี่ยครับ
อืม
ค่ะเผื่อ
อืม
เบอร์เบอร์ใดครับ
ไผอยาก เบอร์ใดค่ะ
ศูนย์ศูนย์แปดห้า
ครับ
ค่ะ
หกห้าเก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าครับ
เฮ้อผู้ใดคือโทรไว้
อ้าว โทรมาแล้ว <laughs>
คือไว้สิพี่น้อง
อืม ครับ
บอกกันเด้อ
เอาเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับ
ค่ะ โทรจนวิน <laughs> เอาผู้ใดสิรับเหมาถมดินเนาะค่ะ เสี่ยเพิ่นกะ
กันนี่แหละครับแต่ละมือก็ตากแดดอยู่นี่แหละครับเดือน
โอ
ครับผม
ไงครับ
้เดือน
เดือนหงาย
สำหรับผม
หงาย
ครับผม
ตัว
ค่ะ
อากาศดีครับ
ดำอยู่แล้ว <laughs> เดื
<chuckles>
ลุยงานค่ะพี่
อนไง
โอ
น้อง อั่น อยู่ อยู่เขตอิหยังก่อนนี่เขาเอิ้นสามพร้าวเนาะค่ะ
เขตอุดรนี่เสี่ย
สามภาคอุดรนี่ละ
อุดร
ไปหมด
อุดรมองไหนก็ได้
ครับ
ค่ะ คือติดต่อเสี่ยมาได้ เอาเบอร์โทรใหม่เลยค่ะ บ่หันบ่ชัด
เอ่อศูนย์แปดห้า
ครับ
ศูนย์แปดห้า
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าครับ
ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
ครับผม
มั่นใจที่สุดคือห้าเก้า ราคาเจ็ดเก้าบ่ค่ะ
ครับแม่นครับ
คือชุดเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะ
อืม
บ่เปลี่ยนแปลงครับ
เสี่ยเนาะ ครับ
ค่ะ เอามีโชคมีมัน
เป็นชุดปลดหนี้นะปู่เนาะ ไอ้
ครับ
รัสเซีย ครับ อืม ชุดปลดหนี้
ค่ะคือว่า อั่น กะฝากงานถมดินในเด้อท่านผู้ชม เขตอุดรเนาะค่ะ เสี่ยถมได้หมดซุหม่อง
อุดร ผมได้บัดสมองครับเขตอุดรนี่
ค่ะ ขุดสระขุดหยัง
ศึกษาตีปลาเฮ็ดโคกหนองนา
อืม
เฮ็ดโคกหนองนา
ครับผม
ครับ
ได้เบิดค่ะ
ได้เบิดครับเขียนแบบเขียนแปลนมาเลยครับ
โอ้ค่ะ
อืม
อยากได้รูปร่างแบบใด
ราคาคุยกันหลังไมค์โลดค่ะ
ครับ
ครับผมราคาก็ย่อมเยาเป็นกันเองครับ
ค่ะ
ครับ โทรหาเสี่ยได้เลย
โทษได้เลยครับ
ค่ะ
ครับผม
มื้อนี้มาลุยหน้างานเลยป้าเสียบ่ฮ้อนบ่คะ
ฮ้อนอยู่ครับ แต่ว่า
ลุยขนาดเลยพี่น้อง
งานผมมันอยู่กับแดดตลอดนะ
โอ
โอ้
นี่ค่ะ
ครับ
สองไร่บ่ค่ะ
ครับสองไร่กว่าๆ
ป้า ดสองไร่กว่าๆบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นถมพุ่นน่ะ
ครับผมเงินห้าสิบอยู่กับอันห้าแสนบาทนี่แหละครับ
อืม
ป้าดห้าแสนกว่าบาท
ครับ
ป้าดพี่น้อง
นี่แหละ
แนวทางของเสี่ยนะครับเนาะ
พุ่น บัดนี้ยามมื้อแลงก็จังเก็บรถเข้ามา
ครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้
ครับมองฝากได้ก็ฝากไป
เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ
รถอยู่ใกล้ๆก็บอก
ตัวเลขของเสี่ยก็คือตัวเดิมนะครับพ่อแม่พี่น้อง สามารถกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ นี่คือสรุป โค้งสุดท้ายตามพ่อแม่พี่น้องได้บอกมานะครับ ว่าตามเสี่ยถมดินให้หน่อยนะครับ ทางช่องก็ได้มาสัมภาษณ์นะครับ ถึงหน้างานเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมได้ เห็นกันชัดๆนะฮะ ลงพื้นที่กันชัดๆเห็นจะๆนะครับ แนวทางตัวเลขของเสี่ยถมดิน นะครับเนาะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ผมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับโอ้โหอากาศร้อนมากเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม โอ้ก่อนอื่นก็ โอ้ยร้อนร้อน ขออนุญาตจบ คลิปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะตอนเย็นเรามีนัดกันที่วัด ปูคำตานะครับเนาะจะเป็นการบวงสรวงนะครับ ผมจะ ขอแนวทางตัวเลขกันนะครับเนาะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ